สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Thai Train SRT ท่านด้วยนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ มาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับเป็นเวลาตี 5:15 ครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 83 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพมหานคร ไปทางสถานีตรัง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number 83 from Bangkok to Trang. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
ฝั่งชานชาลาที่ 2 เป็นขบวน 447 นะครับรถท้องถิ่น
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ
สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 83 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพมหานคร ไปทางสถานีตรัง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number 83 from Bangkok to Trang. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
มีการประกาศนะครับอีกสักครู่ด่วน 83 กรุงเทพตรังจะเข้าสู่สุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ เดี๋ยวไปรับชม 83 กันนะครับ ขณะนี้เวลา 5:18 น.รถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพตรังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีชานชาลาทางที่ 1 ครับ ก่อนเวลาอยู่ประมาณ 7 นาทีนะครับสำหรับด่วน 83 ซึ่งตามเวลาจะออกจากสุราษฎร์ธานีตอนตี 5:38 นะครับ นี่เข้าตี 5:18 ก็แสดงว่าต้องจอดอีก 20 นาทีนะครับที่สุราษฎร์ธานี วันนี้มาดีมากครับด่วน 83 เข้าสู่ทางที่ 1 ครับ QSY นะครับ ตามขบวน QSY 5215 ครับ มายาวใช้ได้เลยนะครับ 83
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เดี๋ยวไปดูจากท้ายขบวนกันนะครับ
ที่วางไว้ก่อนลงถูกต้องและครบถ้วนนะคะ สำหรับขบวนรถที่2เที่ยวที่ชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนที่83
โอ้ยาวเลยนะครับ 83 เที่ยวนี้ คันนี้ป้ายข้างรถเป็นคันที่ 13 นะครับ อันนี้คันสุดท้ายนะครับ รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 ครับ นี่นะ โอ้โห วันนี้มายาวครับ 83 คันสุดท้ายของ 83 นะครับ พ่วงรถนอนแอร์มาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ รถไฟสายใต้นะครับ ทางตอนล่างก็คือฝั่งหาดใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ ก็เกิด อุทกภัยนะครับ ทำให้ขบวนรถไฟไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ดังนั้นแล้วจึงมีการงดเดินขบวนรถ สายใต้หลายขบวนเลยนะครับ แม้แต่ขบวน 31 32 ทักษิณารัฐก็ยังงดเดินฮะ โดยเหตุนี้แล้วจะมีการพ่วงตู้เสริมนะครับ ให้ขบวนรถที่ยังเปิดวิ่งอยู่นะครับ ณ ขณะนี้ รับหน้าที่นะครับ เป็นเดอะแบกแทนนั่นเองนะ ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ 83 จอดอยู่ ซึ่งขณะนี้นะครับ ตี 5:25 นะครับ ก็จะเป็นเวลาจริงๆนะครับที่ 83 จะเข้า แต่ว่าวันนี้มาก่อนเวลานะครับ ก็ต้องจอดเวลาออกถึง ตี 5:38 นะครับ เพราะว่าตามกำหนดเวลาแล้ว 83 จะถึงสุราษฎร์ธานี ตี 5:25 และจะออกตอนตี 5:38 จอด 13 นาทีครับ แต่ว่าวันนี้ 83 เข้าตั้งแต่ ตี 5:18 นะฮะ ก็ก่อนเวลาไป 7 นาที ต้องไปจอดรอเวลาออกนะครับ จนถึงตี 5:38 ก็รวมเป็น 20 นาทีนะฮะ 83 จอดสุราษฎร์ธานีวันนี้ มายาวซะด้วยนะครับ 83 ตอนนี้จะเป็นรถของพนักงานขบวนรถแล้วนะครับ มาทางด้านหน้านะครับ รถจักร QSY ทำขบวนครับ
แค่มีขบวนนี้ตรงนี้นะ ไม่ต้องชอบมา
5215 นะครับ QSY ก็เป็นรถจักรรุ่นใหม่นะครับ น้องใหม่แห่งการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนำเข้ามาเมื่อปี 2565 โดยจะมีทั้งหมด 50 คันครับ ตั้งแต่หมายเลข 5201 จนถึงหมายเลข 5250 ครับ ซึ่ง 50 คันนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์จัดซื้อมาเพื่อทดแทนรถจักรยี่ห้อหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ใช้งานมาตั้งแต่ปี 2507 นะครับ ซึ่งก็น่าจะเดาไม่ยากนะครับ นั่นก็คือคุณปู่ GK นั่นเองนะ เมื่อรถจักรพวกนี้นะครับ นำเข้ามาประจำการครบเรียบร้อยแล้วก็ทำการ ลดบทบาทหน้าที่ของรถจักร GK นะครับ จากทำขบวนรถโดยสารขบวนต่างๆนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ทำขบวนรถสินค้า ขบวนรถ สับเปลี่ยนอะไรต่างๆในย่านนะครับ ก็จอดรอเวลาออกต่อไปนะครับ 83 จังหวะนี้เรามารับฟังเสียงเครื่องยนต์รถจักร QSY สักหน่อยนะ ใช้เวลา 5:38 นาทีได้เวลาปล่อยรถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพตรังจอดเทียบทางที่ 1 ออกสุราษฎร์ธานีครับ หลังจากจอดรอเวลาออกถึง 20 นาทีเลยนะ ปล่อยครับปล่อย เปิดไฟแสงแสบตาเลยนะครับ คันสุดท้ายครับ แหมพ่วงมายาวเลยครับ 83 คำพลออกสุราษฎร์ธานีทางที่ 1 ครับ ที่พ่วงมายาวแบบนี้เนื่องจาก ต้องไปช่วยรถนะครับที่งดเดินจาก เหตุการณ์น้ำท่วมในภาคใต้นะครับ เพนี้ 83 หรือว่าขบวนอื่นๆนะครับที่ยังเปิดวิ่งอยู่ก็ต้องกลายเป็นเดอะแบกทันทีทันใดนะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ